เข้ามารดต้นไม้ ที่โรงงานเย็นๆเลยถ่ายคลิปให้แม่ดู อันนี้ตรง ด้านหลังโรงงาน เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำที่เอาไปใช้รด ต้นผักชี2บ่อ อันนี้ด้านข้างโรงงาน กำแพง ข้างหลังก็จะรกนิดๆแต่ก็ดูแลตลอดพ่นยาไม่ให้หญ้ามันขึ้น มีต้นแครลูกน้องมันก็ปลูกไว้นะ ต้น อะไรนะมะละกอ นี่สวนผสมของลูกน้องเขาทำไว้ พวกผักพริก โหระพา ฟักทอง มะเขืออะไรเนี่ย ซื้อเมล็ดพันธุ์ให้มันทำกันนี่กันคอกกันกระต่าย นี่เลี้ยงกระต่ายไปตัวหนึ่ง อันนี้เขาก็กำลังทำแปลงใหม่เขา นี่จะเป็นถั่วค้างแล้วมั้ง ไอ้ที่รอยถากๆต้นแคนี่เขาเอาไปทุบ ตำกินลูกน้องคนเรามันกิน นี่มีพริก ลำไย มีลำไยอยู่ต้นหนึ่ง ปลูกมาได้ 2-3 ปีแล้ว นี่ก็มีเนี่ยพวกค้างเคิงอะไรมีใบสะระแหน่ อยากปลูกอะไรก็ซื้อเม็ดมาให้มัน เผาขยะ ขยะใบไม้เยอะ ต้นไม้ตัดออกไปเยอะแล้วก็ยังเยอะอยู่ เมื่อก่อนใส่กระสอบเทศบาลเก็บเดี๋ยวนี้ไม่เก็บไม่เก็บก็ต้องเผา ควันท่วมไปหมดอะ พาไปดูมะยงชิดมีมะยงชิดอยู่ต้นหนึ่ง ได้กินลูกมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดูแลรักษามันนี่เพิ่งจะมาแต่งต้น นี่มะยงชิด รสชาติอย่างอร่อยเลย ตั้งแต่ปลูกมามีหลายลูกแต่เพิ่งได้กินไปลูกเพราะสั่งลูกน้องไม่ให้เก็บ ที่แต่งตอนแรกมันต้นมันใบมันโอ้โหรกครึ้มนี่หนุ่มมาแต่งเนี่ย ให้มันโป่งนี่เริ่มแตกใบใหม่แล้วเดี๋ยวจะพ่นยาเร่งดอกเร่งไอ้นี่มัน เร่งดอกให้มันออกดอก นี่ด้านหลัง ห้องพักลูกน้อง ในบ้านหลังใหญ่ห้องพักหมดฮะในครัว อันนี้ด้านหน้าเมื่อกี้ที่เดินมาเมื่อกี้นี้ โรงงานอยู่นี่ ปลูกต้นไม้นี่ต้นตีนเป็ด ต้นมะม่วง ต้นขนุน ขนุนออกลูกเพียบ ลูกเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมด ที่รดน้ำพรมฉีดดินด้วยอะไรด้วยให้มันเย็นๆหน่อย เนี่ยแต่งเนี่ยตัดต้นว่าตรงมุมบ่อปลาเป็นต้นหนึ่ง แต่งต้นหูกระจงกิ่งหักเลยไม่สวยเลยต้องรอมันแตกอีก ฉีด รดน้ำให้มันชุ่มๆหน่อย ตุ่มก็เพิ่งเดิน ใหม่ ลืมปิดไฟบ่อปลา ปลาตัวประมาณเกือบแขนนึงละ ตัวใหญ่มาก นี่เลี้ยงมาประมาณ7 ปีแล้ว 7-8 ปีแล้วปลา นี่เป็นโรงงาน ลูกน้องก็ทำงานไปตามปกติ ไม่ต้องดู บอกเฮียดุเหมือนหมาไอ้ดุเหมือนเสือ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเป้าหมาย ถ้าไม่ได้ไม่ต้องถามต้องรายงานเอง ข้ามมาฝั่งแปลงเกษตรเริ่มเขียวแล้ว เขียวที่ว่านี่คือหญ้านะแต่ผักชีเนี่ยยังน้อยอยู่ กำลังดูอยู่ว่า ถ้ามันน้อยน้อยมากๆโละหรือจะโละ เอาใหม่ เอาฟางออก วางไว้ข้างๆแล้วเพาะ แค่เม็ดผักชีจนมันแตกอ่ะ มันแตกขึ้นมาแล้วนะถึงจะมาโรย อันนี้คุยมาแล้วคุยมากับคนขายเม็ดแล้วแต่ว่าให้รออีกสัก 3-4 วัน ถ้าไม่พึบขึ้นมานี่เดี๋ยวโละหมดเลยไม่เอาเสียเวลา ทำแล้วต้องให้คุ้มค่าไม่คุ้มค่าไม่รอ ถ่ายให้แม่ดูก็ดูเพลินๆบ้านพัก ลูกน้องมัน ใครอยากจะอยู่ห้องไหนนอนห้องไหนตามสบาย ลมลื่นสะอาดสะอ้าน ไม่ชอบรกๆไงก็ให้ทุกคนมีเวรกวาดใบไม้ เปิดปิดไฟมันจะมีคนจะมีหน้าที่ เพราะว่าอยู่ฟรีแล้วต้องรักษาความสะอาดด้วยเพราะเฮียไม่ชอบสกปรก ก็เป็นประตู ด้านหน้า เนี่ยถ่ายให้แม่ดูเล่นๆ จะได้รู้ความเคลื่อนไหวหนุ่มมั่ง